เนาะ
ค่ะ ไม่ใช่วันพระค่ะ
เออ ครับ
แล้วก็ หลังจากเลขออกมาหลายวัน ปู่น่าจะเห็นแนวทางแล้วเนาะค่ะ
ค่ะ
มารอบก่อนปู่บอกว่ายังไม่เห็นใช่ไหมคะพี่บัว
ค่ะ ปู่บอกว่าเลขยังอยู่อีกยาว อีกนาน ยังมาไม่ถึง
อืม
<chuckles>
ครับ
แล้วก็สัญจรด้วยนะคะวันนี้อยู่ที่จังหวัดตาก
อืม ค่ะ
อาจจะเป็นที่สัญจรหรือเปล่า ปู่ก็เลยว่าเลขอยู่ไกลไม่เห็น อย่างงี้หรือเปล่าเนาะ
ค่ะ
ค่ะน่าจะเป็นอย่างนั้น
<chuckles> ครับ ครับผม
ก็คนรอแนวทางเยอะมากนะคะสำหรับของปู่
ค่ะ ค่ะ
เขารอเลขไทยกันเยอะค่ะพี่บัว
ค่ะ
อืม ครับ ตอนแรกว่าจะมาหาพี่บัวตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะพอดีพี่บัวก็เลยไปทำธุระอยู่ที่สวน
ค่ะ ค่ะไปที่สวนค่ะ
นะครับก็เลย ครับ ก็เลยได้มาเป็นวันนี้นะครับ วันนี้ก็บรรยากาศค่อนข้างที่จะดีนะครับผม
ค่ะ ดีฝนตก
เออ ครับ รอนานแล้ว อ๋อ ครับผม เนาะ สำหรับงวดที่ผ่านมาเนี่ย รู้สึกว่า อืม องค์ปู่ท่านก็คือเขียนให้ หกสาม หกสาม ย้ำแล้วล้ำ ย้ำอีกใช่ไหมครับพี่บัว
ค่ะ ย้ำ ย้ำตั้งแต่ตอนต้น
เออ
น่าจะต้นงวด
ครับ
ต้นงวด งวด
อืม ครับ ครับผม ก็คือย้ำตัวเดียวเนี่ย หก
อืม
ค่ะ
สาม สามหก นี่ย้ำทุกรอบเลย ย้ำ สองสามรอบเลย
ค่ะ
ค่ะ ย้ำตลอดเลย
เออ
ทุกๆครั้งที่ปู่เขียนให้เนาะมันจะมีหกสามตลอดนะคะ
ครับ
ค่ะ
อืม ครับ ครับผม เนาะ แสดงว่ามีท่านผู้ชมเนี่ยเขาถูกกันเยอะไหมครับพี่บัว
ก็มีถูกบ้างนะ ถูกกันอยู่อย่างเงี้ย แต่ก็เราก็ไม่รู้ว่ามีใครถูกบ้างอย่างเงี้ยค่ะแต่รู้ว่ามีถูก
อื ม
ก็มีคนที่ถูกมาเขาก็โทรมาบอกอยู่เหมือนกัน
ครับ
แล้วก็โอนนั่นโอนเงินมาช่วยว่าทำอ่างให้ปู่อะไรอย่างงี้ที่ถวายผลไม้บ้างอะไรอย่างงี้
อืม อ๋อ อ๋อ
ท่านก็บอก บางทีก็บอกว่าให้แล้ว
ครับ
แล้วแต่เราจะจัดการถวายทำให้ปู่เลยอย่างงี้ก็มีอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็เมื่อวานเห็นพี่บัวไปเลี้ยงปู่ต้นโพใช่ไหมคะพี่บัว
ค่ะ ไปซื้อ ซื้อช้างม้าไปถวาย เอาไปถวายปู่เพราะว่าท่านก็แก่แล้วเนาะ
อืมค่ะ
ท่านก็อายุเยอะแล้ว ก็มี มีหลานน้อยอยู่คนเดียว ก็เลยตัวเล็กๆด้วยก็ไม่ไหวอย่างนี้ ก็เลยซื้อหนุ่มสาวไปถวายด้วย อย่างนี้ให้ท่าน
ค่ะ
ค่ะ
อืม ครับ ครับผมเนาะ วันนี้ไม่ใช่วันพระก็เลยอยากจะมาขอโชคลาภองค์ปู่พิราบ
ค่ะ
อืม ก็อยาก อยากรู้เหมือนกัน อยากทราบว่าท่านนี่จะลงมาบอกไหมวันนี้
ค่ะ
เนาะ
แต่ว่าตั้งแต่ตามแนวทางมานี่ปู่เขียนให้แม่นมากนะคะ
เออปู่พิราบเป็นองค์ปู่ท่านที่เขียนแม่น
ค่ะ
แล้วก็เขียนชัดที่สุดนะครับตัวเลขนี้ค่อนข้างที่จะชัดเลย
ค่ะ
อืม
นะครับผม ก็คือดูแบบง่ายๆ แปลง่ายๆเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ แล้วก็แปลแล้วก็ถูกด้วยนะครับ
ค่ะท่าน ท่านจะให้แบบ ให้ไม่ต้องไปแปลยากอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
แต่ละงวดแต่ละงวดที่ท่านให้นี้จะไม่เหมือนกัน
ครับ ครับผม อ๋อ ครับ ครับผมเนาะ เดี๋ยวให้พี่บัวอัญเชิญปู่ท่านลงมานะครับ
ค่ะ
ขอพระองค์พระแม่ก่อนนะครับ
ค่ะ
เพราะพี่บัวไปจุดธูปบอกท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะบอกท่านเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม ครับ ครับผม ท่านผู้ชมเนาะ
ก็ขออนุญาตพระแม่นะคะท่านผู้ชม ขอมาขอแนวทาง
อืม
อืม
ให้พระแม่เปิดทางให้อีกเด้อค่ะวันนี้
อืม สถานสีกะ อืมนะ อืม อืม <laughs> น่าสเกะมา
ให้แนวทางเข้าตรงๆอีกเด้อค่ะ
อืม สิกะสิกะ
โอ้องค์พระแม่ยิ้มนะครับท่านผู้ชมเนาะ
อืม
องค์พระแม่จะถูกใจวันนี้นะครับ
อืม <laughs> อ่าสเกะอาเซ อืมอืมอืมนะสเกะ อืม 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 อืม
อ๋อ องค์ปู่มาแล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะ
อืมอืม เสียปะกะเส
อ๋อ
อืม
องค์ปู่มาแล้วใช่ไหมครับ
อืมเนี่ยสัญญามาแล้วนะมาแล้วมาแล้ว
อืม ครับ ครับผม วันนี้แอดมินก็เป็นตัวแทนของ เอฟ ซี ครับปู่
อืม
จะมาขอโชคลาภ
อืม
ขอพึ่งใบบุญปู่ครับงวดนี้
อืม
ขอให้ปู่ให้สามตัวตรงๆเด้อปู่เด้องวดนี้
อื
สองตัวบางที เอฟซี
ม
เขาก็ซื้อไม่ถูกครับปู่
อื
บางทีก็ซื้อไม่ตัดอย่างเงี้ยครับ
ม
ปู่ย้ำแล้วย้ำอีกบางทีก็ซื้อไม่ถูกอย่างเงี้ยครับปู่
อืม อืม
อืม
<laughs> เออสกเวอสิกะอ่ะโอ้อืม
อืมเลขมันมาถึงหรือยังครับปู่
<chuckles>
อืม
อ่ะ
เออปู่อารมณ์ดีเนาะ
มาถึงแล้วนะคะ
ปู่อารมณ์ดีนะครับท่านผู้ชมเนาะ
เพราะว่ารอบก่อนมาหาปู่ ปู่บอกว่ายังมาไม่ถึงนะคะ
อืม
วันนี้ท่านผู้ชมก็โชคดีนะคะ วันนี้
อืม
ปู่เห็นมาแล้วนะคะ
อืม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 
อ่ะเดี๋ยวให้ปู่กินหมากก่อน
อืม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 
นะครับท่านผู้ชม หมากหวานถูกใจไหมครับปู่
อืมอืม
อืม ค่ะ
อืม
อืมอืมอร่อย
อร่อยอืม
อืม
อืม
ปู่บอกหมากหวานถูกใจนะครับงวดนี้ต้องถูกสามตัวอย่างแน่นอนนะครับปู่ชอบใจแล้ว
อืม <chuckles>
ค่ะ
อืม
ขอสามตัวเด้อค่ะปู่งวดนี้
อืมคุณแม่บอกยิ่งหมากหวานยิ่ง
อ
ปู่ยิ่งให้แม่นื
มอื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 มอร่อยอร่อยอร่อยเออ
อืมครับ
อืมถูกใจถูกใจ
ถูกใจใช่ไหมครับปู่
อืม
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 ครับ
ได้หมากมาจากไหนเนี่ย
อ๋อ
ร้านค้าแม่หมูเอามาให้จ้ะ
อ
อ๋อหมากืร้านค้าแม่หมู
มอืม อืม
โอ้ถูกใจปู่คักปู่ยิ้มใหญ่เลย
อืมอร่อยอร่อย
อืม
อืมเอาโชคเอาลาภใช่ไหม
ค่ะ
ครับปู่งวดนี้สัญจรครับปู่
สัญจร
อืม
จังหวัดตาก
โอ้จะสัญจรไปทำไม
เขาบอกว่าสัญ
ไม่ต้องสัญจรหรอก
อ๋อไม่ต้องสัญจรหรอก
อืมอยู่ตรงนั้นแหละ
อืมครับครับผม
แต่ว่าเลขก็ยังอยู่คือเก่าเนาะค่ะ
อืม
ครับ
อืมอืม
วัน วันที่หนึ่งสิงหา โอ๊ย หนึ่งกันยานะคะ
อืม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 
เอฟ ซี ก็ฝากบอกให้บอกปู่ด้วยครับว่าเลขมันออกสัญจรอยู่ตราดครับปู่
อืมอืมอยู่ที่ไหนก็เหมือนกันหมดแหละ
อ๋อครับอยู่ที่ไหนก็ไม่หนีเลขปู่ใช่ไหมครับปู่
<chuckles>
โอ้ปู่เห็นหมดอยู่ที่ไหนปู่ก็เห็นหมด
อืม อืม <chuckles> โอ้โหสเกมกะสกดามะเกกะสะโกกะสกะโก
อืมปู่เห็นหมดนะครับท่านผู้ชมเนาะ
อืมอืมอืมอื อืม อืม
อืม
อืม อืม อืม อืม
อืม
เลขเบิ้ลหรือเปล่าคะ จะเห็นเป็นตัวใดพี่นิว
อืม
อืมปู่เขียนเป็นเลขไทยใช่ไหมครับปู่
อืม
ปู่เขียนเป็นเลขไทย พยัญชนะไทยนะครับท่านผู้ชมเนาะ อ๋อนะครับรอบนี้ปู่เขียนเป็นเลขพยัญชนะไทยนะครับมีศูนย์ มี
แปดแปดศูนย์หรือเปล่า
อืม
ศูนย์ปู่เขียนตัวสุดท้ายเนาะ
ก็คล้ายๆกับเลข ตัวตัวสุดท้ายคล้ายๆกับเลขเก้า ศูนย์กับเก้าตีได้สองตัว
อืม
อืม
อ๋อนะครับท่านผู้ชม
อืม อืม
เลขค่อนข้างที่จะชัดเนาะ
อืม
ปกติปู่จะเขียนเป็นเลขอาราบิกโอื้น่ะแปดแปดศูนย์
อ ม อืม อืมอ่ะ อืม
อื
อืม
มครับ
อืม
อ๋อครับผม
อืมเอาไป
อืม อ๋อครับ
ถือว่าปู่เขียนให้ชัดเจนนะคะ
อืม
อืม
ครับ ปู่เห็นมาอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่
<chuckles>
มันอยู่นิ่งไหมคะปู่
อืม อืม อืม
อืม
ศูนย์สามแปดนะคะ
อืมปู่ขีดเส้นใต้ไว้ให้ด้วยนะครับท่านผู้ชม
สวยอยู่นะคะเลขตัวนี้นะคะ
อืม ครับ
<chuckles> สองตัวอะไร
สามแปด
สามแปด
อืม อืม
อืม
นะ
ค่ะ
อืม จะตีสามตัวก็ได้นะ อืม
ครับ
เออสกีโดซิ
อ๋อปู่ปู่ดูอารมณ์ดีนะครับท่านผู้ชมเนาะ
สัก อืมอืม
หมากหวานนะคะผู้ชม
เออหมากหวาน
อืม
ปกติ
ปกติปู่จะเมาเออ
ส่วนมากปู่จะเมาหมาก
นะครับอันนี้หมากที่แม่หมูเตรียมมาให้ปู่นะครับท่านผู้ชมเนาะ
อืม
หมากหวานปู่บอกถูกใจหมากอันนี้
<chuckles> อืม
นะครับไม่แน่อาจจะออกสามตัวตรงๆก็ได้เนาะ
ค่ะ
เหมือนงวดแรกที่แอดมินมาหางั้นปู่เขียนให้ถูกสามตัวเลยนะครับงวดต่อมาก็ถูกมาติดๆเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ อืม
อืม
เลขมันยังลอยอยู่ไหมครับปู่ตัวนี้ เดี๋ยวให้ปู่กินหมากก่อนก็ได้เนาะ
อืม
คุณแม่บอกว่าถ้าหมากหวาน ส่วนมากแนวทางมันจะแม่นนะคะท่านผู้ชม
อืม หมากหวานแนวทางปู่มักจะให้ตรง
อืม
ไม่แน่เนาะ
อืม มานิ่งๆนะ
ๆ มานิ่งๆ
อืม
อืมค่ะ
อืมครับ
อืม
เพราะว่าเราบ่ได้สามตัว
อืม
หลายงวดแล้วนะคะ
เออ
ไม่แน่ปู่อาจจะให้ก็ได้นะคะงวดนี้เนาะ
อืม อืม
ครับ
อืม อร่อย อร่อย
มานิ่ง ๆ ใช่ไหมครับปู่
อืม นิ่งๆนะ
อ๋อนิ่งๆ
อืม อืม
เลขเป็นสีแดงหรือสีอะไรครับปู่
อืม มาแบบสบายๆเลยแหละ
อ๋อ
อืม ไม่ไม่มีเสียมาแบบ อืม
สบาย
อืมมาแบบธรรมดามันอ่ะ
ๆ อืม
อืม อืม อืม อืม
ปู่ขีดเส้นใต้ให้ สามแปด นะครับท่านผู้ชมเนาะ
อืม
ค่ะ
ศูนย์สามแปด นะครับ
อืมอร่อยจังเลย
ถ้าเป็นเบิ้ลก็จะ
อืม
แปดแปดศูนย์
อืม อืมอร่อยอร่อยอืม อืมหมากอร่อยจังเลย
อืมถูกใจใช่ไหมครับปู่
อืมไม่กินหมากอร่อยนานแล้วได้กินอร่อยนะอืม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 
อืม
อืมโชคดีกันนะ
ค่ะ
อืม มัน
งวดนี้ท่านผู้ชมสิได้
เขาถูกกันเยอะไหมครับปู่
มีโชคมีลาภกันหลายบ่เนาะค่ะ
อืมอืม <laughs> อืมอืมอืมได้กันอยู่นะ
อืมเขาถูกกันอยู่ใช่ไหมปู่
อืม อืมอืม
แล้วแอดมินจะมีโชคมีลาภกับเขาไหมครับปู่
อืมก็ได้โชคลาภไปกับเขาแล้วเนี่ย
อ๋อ
อืม
แอดมินก็จะได้เหมือนกันใช่ไหมปู่
อืมอืม
อ๋อ ครับ ครับผม
อืมอืม
อืม
อืม
เดี๋ยว เอาตัวนี้ให้ปู่ ปู่เหยียบไว้ให้หน่อยปู่
อืมอืม
ปู่เหยียบไว้ให้หน่อยครับตัวนี้ นี่ตัวนี้ปู่ อืม ปู่เหยียบไว้ให้แล้ว อืม
อืมอืม
ก็ได้มาแล้วนะคะสำหรับแนวทาง ถือว่าปู่เขียนให้ไม่เยอะนะคะ ถ้าไปตัดก็จะ
อืม
แปดศูนย์ แปดสาม แล้วก็ ศูนย์สาม ศูนย์แปด แค่นั้นเองนะคะ
สัญสัญจรก็ไม่เกี่ยวใช่ไหมปู่
อืม อืมอืม อืม สัญจรก็ปล่อยมันสัญจรไปเถอะเนาะ
อืมครับ
อืมคนมันไปสิ เลขมันไม่ได้ไปนะ
โอ้
อืม
ครับ ครับปู่
อืมคนไปเลขไม่ได้ไป
ครับ
อืม เลขมันก็อยู่ตรงนั้นแหละ จะไปที่ไหนมันก็อยู่ตรงนั้นแหละอืม
โอ
ไปไห้นหรอก อืม
มันมันนิ่งใช่ไหมคะ
ครับครับปู่
อืมๆ
ปู่
นิ่งนะ
อืม
อืม
ครับ
อืม
มันนิ่ง เลขมันอยู่นิ่ง ๆ เลยใช่ไหมครับปู่
อืม อืมมานิ่ง ๆ เลย อืม
อืม ครับ
อืม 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 อืมอืม
ปู่ ปู่ได้บายศรีหรือยังครับปู่
อืม บายศรีก็เนาะ อืม ออกมาก็ได้นะ
อ๋อครับ
อืม
อืม ปู่ชอบ
มาได้ก็ได้นะอืม
ครับ
ค่ะ ปู่ชอบบายศรีหมาก
อืมอืม
แล้วก็ปลา
อืมอืมอืม
แล้วก็ผลไม้นะคะท่านผู้ชม
อืม รู้ใจ รู้ใจ
ค่ะเผื่อใคร
อืม
อืม
มีโชคมีลาภอยากจะ
อืม อืม
ถวายให้ปู่
เออ
อืม
นะคะ
ครับ อยากจะถวายบายศรีให้องค์ปู่ท่าน
อืม
ค่ะ
อืม
ก็ได้นะครับท่านผู้ชมเนาะ
อืม
จะได้ ปู่จะได้ดลบันดาลให้มีโชคมีลาภในงวดถัด
อืม
ๆ ไปนะครับ
อืม อืม อือ อืม
อืม ปู่ก็เขียนให้แล้วนะครับ ปู่เขียนให้เป็นเลขเบิ้ล
อืม
แปดแปดศูนย์
อืม อร่อยเลย
อืม อ้อ
อืม
กินอีกแล้ว
อืม
ปู่กินหมากสามรอบแล้ววันนี้
ค่ะ
อืม
สงสัยปู่ปู่ท่านจะถูกใจหมาก
อร่อยถูกใจ
อืม
อันนี้นะครับอืม
อืม
ไม่ใช่จะถูกสามตัวตรงบ่ เอฟ ซี งวดนี้เนาะ
เนาะ สาธุนะคะให้
เออ
มาตรงๆสักงวดนะเด้อค่ะปู่
อืม
พอได้
โอ
อืม
พูดห้นี้พูดสินกันนะคะ
โอ้ยสมาเลขตรงกันคักแต่บาดทีนี้
อืม
แปดแปด <chuckles>
อร่อยเว้ย อืม
อืม ครับ
อืม อือ อืม
อื มครับ ถูกใจใช่ไหมครับปู่
อืม
อืม
ว่าเมื่อคืนปู่ก็เดินมาเนี่ย เดิน เดินมันมาดูไอ้หลานนอนมันนอน อืม ให้มันได้กินแต่หมากน้ำหมากปู่ ปู่ก็ไปพ่นมัน
อืม
พ่นใส่ตรงหน้ามัน
อ๋อ
อืม มันก็นอนตรงนี้แหละ อืมไอ้ร่างอะ
อ๋อครับปู่
ไอ้ร่าง
เออ ดีขึ้นเลยใช่ไหมครับปู่
อืม อืม ปู่ไปพ่นใส่มันเลย
อืม
อืม อืม แล้วปู่ก็ตามมันไปที่สวนนั่นแหละ อืม ตามมันไป
ครับ
อืม ไปกับหลานน้อย ให้หลานน้อยไอ้ส้มฉุนน่ะ
อ๋อ ครับ
อืม มันขี่รถไอ้บึ้น ๆ ไอ้ใหญ่ ๆ ๆ อะไรของมันนั่นแหละ อืมขี่ไป
เออ ครับ
ขี่ผ่าไปนู่นไปลงที่สวนที่นู่นน่ะ
อืม
อืม
ครับ
อืม
ไปทำอะไรครับปู่ ไปสวนทำอะไรครับ?
อืม ไปดูมันทำสวน ทำความสะอาดสวน มัน โอ้ รกอย่างอะไรดีนะอืม
อืม
ไม่รกได้ไงอะ พากันไปอยู่ที่ไหนกันน่ะ นะ
อืม
อืมเพราะว่า
อืม มันก็รกเต็มเลยนะ มันก็ต้องทำความสะอาดให้สะอาดสิ
ไม่ได้อยู่บ้านเป็นเดือนเลยเนาะค่ะเนาะ
อืมอืมอืม อืม อืม เอามาอีก
อืมปู่
อืมค่ะ
อืม
หมากอร่อยมากนะคะ
ปู่กินหมาก
อืม
ปกติหมากจะกิน เอ่อ ปู่จะกินแค่คำสองคำนะคะ
อืม
อืมวันนี้ปู่กินหมากไปสามรอบแล้วจะเอารอบที่สี่อีก
ค่ะ
อืมครับสงสัยหมากอันนี้ปู่ไม่เมาเนาะปู่บอกหมากหวาน
อืมอร่อย
อืม
มา เอาพลูมา
อืม
สาธุนะคะเนาะ
อืม
อืมนะครับ
อืม อร่อย อร่อย
ยังไงก็ขอให้องค์ปู่ให้เข้าสามตัวเด้อปู่เด้องวดนี้
อืม อืม
ให้ เอฟ ซี ได้ปลดหนี้ปลดสินเนาะ
อืม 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 <chuckles>
อืมนะครับ
<laughs> เออ สก็ว่าสินะสก็ว่าสินะอืม
อาปู่
เสริมบารมีตรงนี้อย่ากันยัง
ยังไงครับปู่
อืม เสริมบารมีกันแถวนี้กันยัง
เสริมยังไงครับปู่
น้องเสริมแล้ว
ก็เสริมกับ
อืม ใช่ไหม
ปู่โสมรอบหนึ่งค่ะ
โอ้ โห ดีดีดี
อืม
เมื่อ
อืม
อืม
วานก็ไปปล่อยปลามาค่ะปู่
โอ้ ดีดีดีอืม
อืม
เผื่อมีโชคมีลาภกับเขา
<chuckles>
เออ
โอ้โชคลาภก็เข้ามาแล้วนะ
<chuckles> สาธุนะ
โอ้มาแล้วใช่ไหมครับปู่
อืม
คะ
อื
อืม
ม
อืมงวดที่แล้วบอกทางนี้ใช่ไหม
ครับ ครับ
อืม ทางนี้
อืมวันนี้แอดมินจะได้โชคลาภใช่ไหมปู่
อืม
แอดมินผู้ชายจะได้โชคลาภใช่ไหมครับปู่
อืม ลงทางนี้ก็ลงกำลังเปิดเนาะอืม
โอ้ โอ
ทางนี้ก็เปิด้แล้ว อืม
สาธุนะคะ
อืมถึงว่าแอดมินฝันปัสสาวะเป็นเลือดสีแดงเลย
<chuckles> อื
สงสัยจะได้โชคใหญ่แล้วล่ะเนาะ
ม
ค่ะ
เออปู่มาท้วงอย่างนี้อีกโอ้ยเมื่อคืนฝันเห็นเลขตัวแดงจึ่งคึงเลย
อืม อืม อืม
ก่อนจะมาหาปู่เนาะ
อืม
อืมมีศูนย์จริงๆด้วยเลขตรงกับปู่คักงวดนี้เนาะ
อืม
ค่ะ
อาศูนย์คักๆงวดนี้ปู่ให้อีกศูนย์ปู่ทรงดีใจด้วยวันนี้
อื ม
อืมแล้วก็กินหมากเยอะเป็นพิเศษปกติปู่กินคำเดียวทิ้งเลย
อืม
ใช่
อืม อืม พอแล้ว
อืมนะครับ
สี่ สี่คำ
อืมครับผมก็ถ้าปู่เคี้ยวหมากเสร็จก็ไม่รบกวนปู่แล้วเนาะปู่ก็มานานแล้วนะครับแล้วก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางขององค์ปู่พิราบนะครับปู่ค่อนข้างที่จะเขียนชัดเลยนะ
อืม
ค่ะ
อืม
เขียนให้แล้วปู่ก็แปลให้ด้วย
อืม
อืม
อืม อร่อย อร่อย อืม อืม
หรือว่าจะเป็นเบิลก็ได้เนาะ
อืม
อืม
เพราะว่าเลข สอง ตัวมันเหมือนกันเลยที่ปู่เขียนให้
อืม อืม
รอบแรกกับรอบที่สอง
อืม อืม อร่อยจังเลย
อืม
อืม หวานหวาน อืม
ขอตรง ๆ เด้อค่ะปู่ งวดนี้
อืม ได้แล้ว
งวดนี้ให้ออกตรงๆเด้อปู่เด้องวดนี้
อื ม
เอฟ ซี ลูกศิษย์ลูกหาก็รอกันเยอะครับปู่
อืม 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 ก็สามสามแปดนั่นแหละแปดสามสามอะไรนั่นแหละอื
อื ม
มนั่นแหละนะแปดสามนั่นแหละอืม
อ๋อครับครับปู่
อืม นั่นแหละนะอืม อืม
อืมสัญจรก็ไม่เป็นไรเนาะปู่เนาะ
อืม อืมอืม
อืมสัญจรก็ไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวจะได้พาท่านผู้ชมไปดูแนวทางเนาะ งั้นก็ขอรบกวนองค์ปู่แต่เพียงเท่านี้แหละครับปู่
อืมอืม
ค่ะขอบคุณปู่หลายๆเด้อค่ะที่มาให้โชคลาภ
อืม อืม
ท่านผู้ชมเป็นประจำเลยนะคะ
อืม อืมอิ่มแล้วอืม อร่อยนะ
ค่ะ
อืม พอใจมากมากวันนี้ อืม อืม อืมโชคลาภกันทั่วหน้านะ
สา
ทุกหมู่เราทุกผู้ทุกคนนะอืมนะอืม
ธุนะคะ แล้วก็ตั้งแต่ถ่ายมาหลายหลายท่านน่าจะมีโชคมีลาภกับปู่บ่อยเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าปู่ให้ มาเรื่อยๆเลยนะคะ
ดูไปแล้วนะครับท่านผู้ชม เอฟ ซี คอมเมนต์มา แปดสาม ปู่วงปู่ขีดเส้นใต้ให้สามแปดแปดสาม นะครับ
อืม
สามแปดแปดสาม
แปดสาม
อ๋อครับปู่ก็ค่อนข้างที่จะเขียนชัดเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ
<chuckles>
เออ นะครับ เมื่อกี้องค์ปู่ท่านบอกว่าไปไปสวน เมื่อวาน
ค่ะอ๋อ
ใช่ไหมครับพี่บัว
ไปไปดูไปดูหลานเพราะว่าเมื่อเช้านี้ก็ได้ เมื่อเช้า ก็บอกแม่อยู่ เหมือนกันว่า ได้กลิ่นหมาก ตอนเมื่อคืนกับเมื่อวาน
ครับ
ได้กลิ่นหมากอยู่ที่บ้าน
อืม ครับครับผม เนาะ ก็คือเวลาร่างหรือว่าพี่บัวไปไหนเนี่ยองค์ปู่ท่านก็จะอยู่ด้วยตลอด อยู่ใกล้ๆกัน
ก็อยู่ใกล้ๆกันแต่ถ้าท่านมาอยู่ใกล้ๆถ้าท่านถ้าท่านได้เคี้ยวหมากด้วยอย่างเงี้ยท่านก็จะมาให้รู้เลยอย่างเงี้ยจะมีกลิ่นน้ำหมากออกมา
อ๋อ
อย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับผมก็คือบางทีก็ท่านดันมาก็จะสัมผัสท่านได้เลยอย่างนี้เนาะ
ใช่จะรู้ว่าเป็นบางทีอาจจะเป็นตายายหรืออาจจะเป็นปู่หรือเป็นองค์ใดองค์หนึ่งที่มา
อืมครับครับผมแล้วที่พี่บัวไปเลี้ยงองค์ปู่ต้นไทรที่มีไปเลี้ยงทำอะไรครับพี่บัว
อ่าเมื่อวานไปที่ต้น ต้นโพ
ครับ
ปู่ตาโพย่าตาปู ก็ไปเซ่นไหว้ท่านก็พูดเอาไว้ว่าจะเดี๋ยวจะเอา ช้างม้าไปถวายนะอะไรอย่างเงี้ยไปถวายท่านไปบอกท่านอยู่ อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ซื้อไอ้นางรำไปให้ด้วย
โอ
เอานางรำไป้แล้วก็เอาหนุ่มสาวไปให้ด้วย
ครับครับผม
ค่ะ
ไปเซ่นไหว้ท่าน
เอานางรำเอาไป
ได้ขอโชคลาภไหมคะพี่บัวเมื่อวาน
อ่าขอโชคลาภไหมก็ขอด้วยเหมือนกันอย่างงี้ก็ดูว่าใครจะได้
อื
อย่างเงี้ยค่ะไม่รู้ว่าท่านจะให้กับใคร
ม โอ้ครับครับ
อา
แบบว่าให้ให้ปู่ท่านตามมาเข้าฝันทีหลังใช่ไหมคะ
ผม
ใช่ค่ะ
อืมครับแต่ว่าหลักๆก็คือตั้งใจมาขอองค์ปู่พิราบโดยตรงวันนี้
จ้ะ
นะครับ อืมองค์ปู่ก็ขีดเส้นใต้ให้ด้วยปกติปู่ไม่เคยขีดเส้นใต้เลยวันนี้ขีดสามแปด
ค่ะ
นะครับ
นี่ท่านมาแบบอารมณ์ดี
เออมาแบบอารมณ์ดีแล้วก็เคี้ยวหมากหลายคำมากนะครับแล้วก็บอกว่าพอใจที่หมากนี่หวานมากวันนี้
ค่ะ
นะครับท่านผู้ชมนะครับยังไงเดี๋ยวท่านผู้ชมแอดมินอาจจะได้มาสรุปแนวทางโค้งสุดท้ายอีกทีเนาะ
ค่ะ
ก็ไม่แน่องค์ปู่องค์ปู่อาจจะลงมาอีก
ใกล้ๆวัน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเพราะว่ารู้สึกว่าสังเกตลงช่วงนี้องค์ปู่ท่านมาบ่อยมากเลยใช่ไหมพี่บัว
ก็ช่วงนี้ยังลงมาอยู่เป็นช่วงๆ
อ๋อ
เป็นช่วง ๆ อยู่ อือ
ครับครับผมยังไงก็ฝากติดตามแนวทางตอนต่อไปด้วยนะครับ
ค่ะ
เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่บัวมากๆนะครับขอบคุณคร
ค่ะ
ค่ะขอบั
บ
สวัสดีค่ะ
คุณค่ะ
นะครับท่านผู้ชม อันนี้ลายมือขององค์ปู่ท่านนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะชัดเนาะเพราะว่าแต่เดิมทีองค์ปู่พิราบท่านก็เป็น องค์ปู่ที่เขียนให้แล้วก็ค่อนข้างที่จะชัดที่สุดในบรรดา ร่างที่อยู่กับพี่บัวนะครับแต่ของน้องตัวนี้ตีได้เป็นแปดแปดศูนย์นะครับศูนย์สามแปดนะครับเสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมเนาะยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆทุกท่านเลยนะครับ แปดแปดศูนย์นะครับแล้วก็ศูนย์สามแปดนะครับขอบคุณแอดมินมากครับผม ยังไงก็แอดมินก็ขอภาวนาให้ท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทางช่องนะครับมีโชคมีลาภกับพี่บัวในงวดนี้นะครับร่วมกันกับองค์ปู่ท่านนะครับจะได้ปลดหนี้ปลดสินเนาะจะได้มีโชคมีลาภนะครับ เนาะ